สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักชาววันอาทิตย์นะคะ ช่วง 11-20 พฤศจิกายนค่ะ มาดูกันนะคะว่าความรักของคุณนั้นเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับคนที่มีคู่มีประเด็นอยู่นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่ส่งกำลังใจในคอมเมนต์นะคะ ขอขอบคุณมากๆ มาดูกันค่ะ ว้าว ไม่ค่อยจะโอเคเลยค่ะวันอาทิตย์ดูเหมือนกับว่า สถานการณ์10 วันนี้ของคุณนะคะดูเหมือนกับว่าคุณน่ะ มีความรู้สึกว่าพอเวลาคุณนึกถึงเรื่องราวในอดีตหรือเรื่องราวที่ผ่านมาหรือนึกถึงความสุขแต่หนหลังที่ผ่านมาทีไรเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าตัวคุณน่ะรู้สึกว่า แอบโกรธนิดๆนะคะแอบเสียใจนิดๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะเราก็มองว่า มันเป็นการเสียใจบนพื้นฐานที่ เรามองว่าคุณต้องยอมปล่อยเขาออกไปอะค่ะนะคะมองว่ามันน่าจะมีเรื่องอื่นนะที่ทำให้เป็นแบบนี้ขอดูซิอาจจะเป็นเพราะว่าความรักของคุณกับเขาเนี่ย มันมีการแบบ ก่อนหน้านี้มีเกณฑ์รักๆเลิกๆแล้วหรือแม้แต่กระทั่งว่าเป็นความรักที่ว่า มันเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะเป็นความรักหรือเวลามีปัญหาคุณกับเขาอะไรก็แล้วแต่ไม่เคยลงเอยกันเลยไม่มีเคยหันหน้ามาปรับความเข้าใจกันเลยนะคะมันทำให้คุณรู้สึกว่าพอคุณนึกถึงเรื่องนั้นทีไรเนี่ยคุณรู้สึกว่าคุณโกรธคุณแค้นอะไรประมาณนี้แต่เราก็ยังมองว่า เหมือนกับว่าตัวคุณอะก็รู้อยู่แล้วล่ะว่ามันเป็นแบบนี้คุณก็ทำได้อย่างเดียวก็คือแบบบางทีห้วงอารมณ์ของคุณนะเรามองเห็นความคิดถึงในหัวใจของคุณนะคะแต่ถ้าจะให้คุณย้อนเวลากลับไปหรือว่าให้คุณว่าหันหลังกลับไปง้อเขาอะไรไหมเรามองว่าไม่ใช่นะคะเรามองว่าตัวคุณอะมีทิฐินิดนึงด้วยความโกรธด้วยแต่ก็ยังไม่วายแหละจริงๆคือไม่วายที่ว่าแค่ว่าเสียดายเวลาที่ผ่านมาเสียดายความรู้สึกเสียดายความรักที่มอบให้นะคะ มันก็เลยทำให้ห้วงเวลานี้ชาววันอาทิตย์ทำได้แต่เพียงเท่านี้จริงๆบางคนนะคิดถึงแต่เรื่องอดีตคิดถึงแต่เวลาที่ผ่านมานะคะ มาดูนะคะว่าตัวเขาของคุณค่ะเป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวเขาของชาววันอาทิตย์นะคะ ว้าวไม่ต่างอะไรกับคุณเลยค่ะนะคะทำอะไรไม่ได้ค่ะทางเลือกปัจจุบันคือทำอะไรไม่ได้จริงๆเรื่องราวก่อนหน้านี้มันน่าจะมี ทำไมเรามองเห็นว่าสำหรับตัวเขาเองเขาก็ตัดคุณไม่ขาดเหมือนกันนะคะถึงแม้ว่าเขาก็เริ่มรู้ตัวเองแล้วล่ะว่าเอ้ยต่อให้ คุณกับเขาอะเรื่องราวมันเปลี่ยนแปลงกันยังไงหรือสถานะมันเปลี่ยนแปลงกันยังไงเนี่ย เขาก็คงคิดได้แล้วว่าเขาก็ยังคงตัดคุณไม่ได้นะคะแต่เขาไม่สามารถทำอะไรได้นะตรงนี้เลยแล้วก็ไม่ได้สามารถหันหลังมากลับมาแก้ไขอะไรๆใดๆทั้งสิ้นด้วยนะคะ ที่เห็นนะก็ดูสิ เสียดายเหมือนกันค่ะไม่แตกต่างกันนะคะเขาก็แค่เสียดายวันเวลาเก่าๆด้วยความที่เขายังคงมีความรู้สึกผูกพันหลงเหลือกับคุณมันเป็นอะไรที่ว่าในที่นี้ก่อนหน้านี้มีเรื่องราวมีประเด็นนะคะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ตามทีเถอะ อาจจะไปรับรู้อะไรมาโดยบังเอิญก็เป็นไปได้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งอะ มีใครอยู่ก่อนหน้านี้แล้วหรืออีกฝ่ายหนึ่งไปทำอะไรคิดไม่ซื่อต่อกันที่ว่าทำให้รู้สึกว่าผิดหวังซึ่งกันและกันในเรื่องของสถานะความรักนะคะที่เกิดขึ้นนะ เดี๋ยวมาดูว่า ภายในใจของชาววันอาทิตย์ค่ะคุณจะสื่ออะไรเขารับรู้บ้างนะคะ โกรธอะเรามองว่าคุณโกรธอะทิฐิด้วย ที่เหมือนกับว่า ในที่นี้มีใครคนใดคนหนึ่งอะ ทิ้งปัญหาไว้คาราคาซังแล้วไม่ยอมรับ แล้วก็ไม่ยอมแก้ไขปัญหาด้วยนะคะน่าจะเป็นคนคนนั้นของคุณหรืออาจจะเป็นฝ่ายคุณก็เป็นไปได้เรื่องเราครั้งนี้ที่เกิดขึ้น มันเป็นอะไรที่ คุณอาจจะไปรับรู้มาโดยบังเอิญหรือเขาไปรับรู้มาโดยบังเอิญเท่านั้นเองล่ะว่า มันน่าจะมีเรื่องพันธะผูกพันนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่ามีบุคคลอื่นเข้ามาแทรก ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันก็เลยทำให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันก็ยุติแบบกระทันหันด้วยนะคะ ยุติไม่พอดูเหมือนว่าชาววันอาทิตย์ก็ยังคงมีความโกรธในหัวใจของคุณน่ะ เพราะว่าคุณหนึ่งคุณผิดหวังคุณเคยมอบหัวใจคุณเคยมอบความซื่อสัตย์เคยมอบความซื่อตรงให้เขาไปละเคยมอบวันเวลาให้เขาไปแล้วค่ะแล้วเขาก็มาทำให้คุณผิดหวังเสียใจมันก็เลยดูว่าตัวชาววันอาทิตย์เองคุณก็ยังคงมีความโกรธแต่ ในห้วงสถานการณ์แห่งความโกรธนั้นเราก็ยังมองเห็นชาววันอาทิตย์ทุกวันนี้คุณพยายามนะพยายามข่มจิตข่มใจที่จะลืมเรื่องนี้ไปให้ได้แล้วพยายามจะแบบว่า ไม่เอามาคิดนะคะไม่เอามาคิดนะคะเพราะเราเห็นพอมองเห็นว่าตัวชาววันอาทิตย์เองคิดเยอะละพอคิดเยอะแล้วก็เครียดเครียดก็กลับกลายเป็นว่าเอ้ยพยายามหยุดนิ่งดีกว่าพยายามไม่สนใจดีกว่านะคะ เดี๋ยวมาดูว่าเขาคนนั้นของคุณบ้างค่ะ10 วันนี้นะคะ แบบตัวคุณผิดหวังจนคุณไม่อยากจะคิดอะไรเลยอะ ที่เห็นนะชาววันอาทิตย์นะคะ ทำไมเรามองเห็นว่าต่อให้เรื่องราวของคุณมันเปลี่ยนแปลงสถานะหรือ มันผ่านมายังไงก็ตามทีเหอะเราก็เชื่อว่าเขาคิดว่าคุณก็คือความสุขของเขานะที่เห็นนะคะคือความสุขค่ะแต่ด้วยสถานะของเขาทุกวันนี้เขาก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนคุณเลยเขาก็พยายามนิ่งเหมือนคุณเลยค่ะนะคะเนี่ย พยายามนิ่งจริงๆค่ะ ทั้งที่เขาก็รู้ชะตาตัวเองหรือว่ารู้คำตอบในหัวใจของเขาเองนั่นแหละว่าคือคุณก็คือความสุขของเขาแล้วเราก็มองเห็นว่าก่อนหน้านี้มันอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีการง้อกันเกิดขึ้นมาแล้วนะแต่การง้อกันไม่เป็นผลพอไม่เป็นผลเวลาผ่านไป มันก็เลยกลายเป็นว่าต้องนิ่งซะอะไรประมาณนี้นะคะคือพยายามปลงอ่ะ พยายามปลงกับชีวิตให้ได้ มันมีอะไรก่อนหน้านี้มันปิดบังกันอยู่ไงมันก็เลยเกิดการจบกันมาสิ้นสุดกันมาแบบกระทันหันด้วยเพราะความปิดบังกันนี่แหละนะคะในความสัมพันธ์ มันก็เลยดูต่างคนต่างนิ่งในสถานการณ์ของตัวเองในพื้นที่ของตัวเองแล้วล่ะนะคะเพียงแต่ว่าความในใจของต่างฝ่ายเนี่ยเรามองว่า มันยังมีความผูกพันอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะเป็นเส้นบางๆที่มันยังคงนึกถึงกันอยู่เท่านั้นเองหรือแม้แต่กระทั่งว่าความผูกพันตรงนั้นไม่มีความโกรธก็เป็นไปได้ นะคะเดี๋ยวมาดูว่า แนวโน้ม10วันสั้นๆค่ะ คิดถึงอ่ะแต่ไม่ง้อคุณบอกคุณคิดถึงแต่คุณไม่ง้อเพราะคุณเจ็บมาเยอะละนะคะเช้าวันอาทิตย์มองเห็นว่าคุณเจ็บมาเยอะแล้วจริงๆแล้วคุณพยายามใช้ความ คิดไตร่ตรองทบทวนแล้วล่ะนะคะในเรื่องของความถูกต้องด้วยที่มองเห็นนะหรือแม้แต่ในเรื่องของความเป็นจริงด้วยว่า ความสัมพันธภาพของคุณกับเขานั้นมันมีบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วคุณก็เริ่มรับรู้ได้ด้วยว่าต่อให้ คุณไปคิดถึงเขายังไงเขาก็ยังไม่ยอมกลับมาเคลียร์ปัญหาเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอยู่ดีนะคะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณผิดหวังทุกวันนี้แนวโน้ม10วันนี้ที่มองเห็นเลยนะคะ ผิดหวังด้วยโกรธด้วยล่ะ ไม่ง้อด้วยนะคะพยายามแบบว่า คิดในเรื่องของความถูกต้องเท่านั้นเองนะคะเนี่ยที่เห็นนะ อีกใจหนึ่งของคุณเรามองว่าคุณก็ อยากให้เขามาเคลียร์ปัญหากับคุณอะทำไมเรามองเห็นว่าโกรธอะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองก็ อีกใจแอบคิดว่าสักวันหนึ่งเขาจะมาเคลียร์ปัญหาที่ไม่ยอมสะสางที่ไม่ยอมเคลียร์ใจกันที่ไม่ยอมมีหันหน้ามาปรับความเข้าใจกันนะคะ เดี๋ยวมาดูของเขาบ้างดีกว่า จะหักไหมเนี่ย ตัวเขาก็เหมือนกับว่าเขาก็รู้แล้วล่ะว่ามันเป็นความรักที่ว่ามันไม่โอเคสักเท่าไหร่นะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้ต่างคนต่างอยู่ละแต่เราก็เชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าทุกวันนี้เขาก็พยายามข่มจิตข่มใจไม่ให้คิดถึงคุณนะพยายามจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่เหมือนกันนะคะ พยายามค่ะเขาก็ยังคงใช้ความพยายามที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ให้ได้พยายามที่ว่าจะไม่ได้คิดถึงคุณแล้วก็ เราเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าเขาก็ไม่ได้คิดจะหันมาแก้ไขปัญหาด้วยไม่ได้คิดหันมาเคลียร์ใจกับคุณด้วยนะคะที่เห็นเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าโอเคไหนๆมันต้องจบกันละเขาก็ ทำได้แต่คิดถึงบางห้วงบางเวลาแต่อีกใจหนึ่งเราก็มองว่าเขาพยายาม move on นะคะพยายาม move on พยายาม เขาเรียกว่าอะไรเริ่มต้นชีวิตใหม่พยายามมองหาเป้าหมายใหม่นะคะที่เกิดขึ้นนะตรงนี้ มันเป็นความรักแบบ เรียกว่าไงดีอ่ะ มันจบ move on ไปข้างหน้าจริงๆนะคะ มองไม่เห็นว่าคิดว่าจะย้อนกลับมาเคลียร์ปัญหาหรือปรับความเข้าใจกับคุณเลย ไม่เคลียร์ค่ะเรื่องราวตรงนี้ของคุณกับเขาที่ว่าเคลียร์ไม่ได้เพราะว่าหนึ่งมันมีเรื่องของคนอื่นเข้ามาแทรกกลางระหว่างความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเท่านั้นเองนะ มันไม่ใช่เป็นปัญหาของคนสองคนเลย ตัวเขาเองก็ไม่สามารถทำอะไรได้ปัจจุบันนี้ได้หรอกแค่ว่าบางครั้งก็แอบคิดถึงบ้างเท่านั้น แต่ถ้าจะให้มอง ใจของเขาก็คือเขาไปข้างหน้าจริงๆ ไปข้างหน้าโดยทิ้งปัญหาทิ้งไว้ข้างหลังนั่นแหละ ไม่มีการเคลียร์ใจใดๆทั้งสิ้นนะคะแล้วเราก็ยังมองเห็นว่า10วันนี้เช้าวันอาทิตย์ตัวคุณเองนั้น ก็จะเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะ ก็แค่ว่าคุณก็ รอคอยอยู่ที่เดิมด้วยบางห้วงบางเวลานะ บางห้วงบางเวลาคุณก็คิดว่าตัวคุณก็อยากรอเขากลับมาด้วยอะค่ะเพราะความรักที่คุณมีมอบให้เขาอะ มันยังเต็มเปี่ยมเรามองว่ายังไงก็คุณยังมีแน่ๆแหละแอบรอเขากลับมาแน่ๆล่ะนะคะที่มันขึ้นมาตรงนี้เนี่ยเพียงแต่ว่าในบางครั้งคุณก็ยังสับสนกับตัวเองว่าอุ๊ยคุณจะรอดีไหมหรือคุณจะ หลุดพ้นจากตรงนี้ดีไหมเท่านั้นเองแต่เราเชื่ออยู่อย่างนึงว่าในหัวใจของชาววันอาทิตย์เนี่ยความรักความปรารถนาที่คุณมอบให้เขาอ่ะมันก็ยังคงมีนะคะคงยังมีให้เขาทั้งที่ว่าตัวเขาเองอาจจะเป็นฝ่ายที่เทคุณไปแบบไม่มีเยื่อใยดีก็เป็นไปได้เป็นฝ่ายบล็อกคุณหมดอ่ะนะคะที่มองเห็นตรงนี้ด้วยคือบล็อกด้วยนะคะบล็อกไม่สนใจใยดีด้วยทิ้งปัญหาด้วยนะคะขนาดเขาทำคุณได้ขนาดนี้ หรือแม้แต่เรื่องราวตรงนี้อาจจะเป็นฝ่ายคุณเองก็ได้ที่ทำเขานะแต่เราเชื่ออย่างหนึ่งว่าตัวคุณก็ยังคงรอคอยเขาด้วยนะคะทั้งที่หัวใจคุณเจ็บทั้งที่หัวใจคุณโกรธคุณก็พยายาม move ด้วยเช่นกันนะคะพยายาม move ด้วยแหละแต่ก็มันก็ move ไม่ไหวไงมันเจอเรื่องแบบว่าถึงขั้นขนาดนี้แล้วด้วยนะคะเดี๋ยวมาดูว่าคนโสดชาววันอาทิตย์บ้างดีกว่าค่ะ อย่านะจ๊ะ คนโสดค่ะ ต่อให้คุณโสดมานานขนาดไหนหรือต่อให้คุณอยู่คนเดียวขนาดไหนหรือแม้แต่กระทั่งว่า เหตุการณ์ก่อนหน้านี้มันมีเรื่องราวอะไรก็ตามที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเนี่ยเรามองว่าทุกวันนี้ ยังมองเห็นว่าตัวคุณอาจจะแอบไปส่องใครบางคนอยู่เลยนะคะทั้งด้วยความที่คุณยังรักยังหวงเขาน่ะ ทั้งที่แล้วเขาก็ทำให้คุณผิดหวังด้วยนะคะใจหนึ่งคุณก็ตั้งหน้าตั้งตามุ่งหน้าทำมาหากินของคุณไปอีกใจหนึ่งคุณก็ส่องเขาด้วยแค่ว่าอยากรู้ข่าวคราวเขาด้วยนะคะ ขนาดอยู่ห่างไกลกันนะหรือแม้แต่ว่าสถานภาพความสัมพันธ์เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ตามทีเถอะคุณก็ยังมีความหวังอะเล็กๆน้อยๆในหัวใจของคุณนะคะที่ว่าคุณยังขอแค่ได้รับข่าวคราวเขาก็ยังดีนะคะคนโสดวันอาทิตย์แล้วเราก็ยังมองไม่เห็นว้าว บางคน เก็บเอามาคิดเป็นเรื่องราวที่แบบว่ามันเป็นเรื่องที่คุณจำฝังใจอ่ะบางคนโสดวันอาทิตย์คุณจำฝังใจกับอดีตความรักของคุณนะเนี่ย นะคะ เดี๋ยวมาดูซิว่าแล้วมีคนใหม่ไหมเนี่ยทำไมเรามองไม่เห็นว่ามีคนใหม่เลยแหละมองเห็นว่าตัวคุณอ่ะก็ยังอยู่ในอาการที่แบบว่ายังคิดถึงแต่คนเก่าๆเลย เทไปแล้วค่ะคนเก่า นะคะเทไปแล้ว move on ไปข้างหน้าแล้วจริงๆตัวคุณยังไปคิดถึงเขาอยู่เลยอะฟ้องมาเต็มที่ด้วยเขาเทแล้วเขาไม่มีการหันหลังมาด้วยค่ะเขามีทางเลือกมีเป้าหมายเป็นข้างหน้าของเขาแล้วอะแต่คุณก็ยังคงรอคอยหรือแม้แต่กระทั่งว่าตัวคุณอะ เป็นห่วงเวลาที่คุณอาจจะแบบว่า อดีตในความทรงจำคุณยังหลงเหลือเท่านั้นเองนะคะทั้งที่คุณก็รู้อยู่แล้วล่ะว่ามันอะไรก็ตามความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันได้เปลี่ยนแปลงไปละนะคะมันไม่สามารถกลับมาเป็นดังเดิมหรือแม้แต่กระทั่งคนโสดวันอาทิตย์ ถ้าคุณมีปัญหากับคนทางไกลหรือคุณอยู่ไกลแฟนคุณคุณอยู่ไกลกับคนที่คุณเคยหมายตาต้องใจอะไรเอาไว้เนี่ยเราก็มองว่าห่วงเวลาเนี้ยมันก็ทำได้แต่ว่าคุณก็คอยส่องเขาเท่านั้นเองนะคะ ส่องค่ะ เพราะคุณคิดว่าเขาก็คือคนที่คุณแบบว่าเจอแล้วแบบคลิกอะ ปรารถนาด้วย บางคู่บางคนก่อนหน้านี้มันมีประเด็นนะ ที่คู่ทิ้งไปแบบ ไม่มีเขาเรียกอะไรไม่มีการเคลียร์ปัญหาเทไปอะนะคะเทไปจริงๆของคนโสดชาววันอาทิตย์ ถ้าจะมองว่าคุณเจอคนใหม่แล้วคุณไปส่องเขาไหมเราว่าไม่ใช่เพราะว่าเรามองว่าคุณมีปัญหาเรื่องกับคนเดิมอยู่หัวใจของคุณน่ะ คุณยังหวงแหนสถานะความรักเดิมๆอยู่เลย พยายามทำใจค่ะคุณก็บอกว่าคุณก็พยายามทำใจแหละให้หลุดพ้นกับไอ้ปัญหาเดิมๆของคุณเช่นกันนั่นแหละ นะคะเพื่อพบความสุขเหมือนคนอื่นเขาบ้างเท่านั้นเอง แต่เรามองเห็นว่ามันเป็นการเจอกับสถานการณ์ที่ว่ามันมีความที่ว่า ถ้าคนใดคนหนึ่งอะ ไม่ว่าเป็นคนวันอื่นวันไหนก็ตามทีเถอะถ้าเจอคนรักหักหลังแล้วหรือเจอการกระทำที่มันถูกหักหลังแล้วเราเคยมอบใจให้คนรักเราแล้วเนี่ย เราเชื่ออย่างหนึ่งแหละก็เวลาเท่านั้นแหละค่ะที่ว่าจะรักษาบาดแผลนะคะเวลาเท่านั้นจริงๆแล้วอีกอย่างหนึ่งความสัมพันธ์ของคุณกับอดีต เวลาของคุณที่ผ่านมาเนี่ย มันจบกันมาแบบว่าคุณคาดไม่ถึงด้วยคุณไม่คาดคิดด้วยว่ามันจะลงเอยแบบนี้ด้วยนะคะมันก็เลยอาจจะช้านิดนึงที่ว่าทำให้คุณกลับมา เป็นคนเดิมได้หัวใจเต็มร้อยได้นะคะแล้วเราก็เห็นว่าชาววันอาทิตย์ช่วงนี้คนโสด มันมีแต่ปัญหาของเก่านะคะส่วนคนใหม่ยังมองไม่เห็นเลยแม้แต่นิดนึงจริงๆค่ะเปิดมาจนถึงขนาดนี้ละให้ตายเถอะไม่มีเลยค่ะ นะคะถ้าจะบอกว่าอุ้ยดูคนใหม่แอบดูคนใหม่ไม่มีค่ะ แต่ว่าคิดถึงแต่อดีตคิดถึงแต่เรื่องเวลาเก่าๆนะคะแล้วตัวเองก็พยายามจริงๆแหละก็ยังมองเห็นของความพยายามในหัวใจของคุณจริงๆว่าคุณก็พยายามจริงๆนะพยายามอยากจะหาความสุขให้ตัวเองบ้างแต่ด้วยสถานการณ์ที่ว่าคุณเจอเรื่องราวร้ายๆมากับชีวิตมันก็เลยดูอาจจะช้านิดนึงหรือยากนิดนึงอันนี้ก็ เรามองว่า มันก็ขึ้นอยู่กับความเข้มแข็งของหัวใจคุณนะคะว่าคุณจะเข้มแข็งเร็วช้าขนาดไหนนะคะ โอเคคลิปนี้ของชาววันอาทิตย์ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ค่ะไว้ติดตามการงานการเงินนะคะของราศีแล้วก็ความรักราศีค่ะคลิปนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ